ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel Tasajam ด้วยนะคะ เมินคำสั่งตลาดใหม่ชลบุรียังขายต่อใช้พื้นที่รอบๆอ้างไม่ใช่คำสั่งราชการผู้บริหารตลาดใหม่ชลบุรี สั่งปิดตลาดเจ็ดวันควบคุมการแพร่กระจาย ซี วี สิบเก้า เนื่องจากมีผู้ติดหลายรายแต่พ่อค้าแม่ค้ายังดื้อขายต่อ ท่ามกลางความสงสัยของพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันและประชาชนจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาสำนักงานตลาดใหม่ตอ มะขามหยงอ เมืองจอชลบุรีซึ่งเป็นตลาดสดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก ได้มีการติดประกาศจากผู้บริหารขอความร่วมมือหยุดการค้าขายชั่วคราวเพื่อร่วมกันทำความสะอาดภายในแผงค้า พื้นที่ภายในตลาดใหม่ชลบุรีและวันที่ ยี่สิบสาม พคควายได้มีการนำรถตรวจชีวนิรภัยพระราชทานมาสุ่มตรวจเชิงรุกเนื่องมาจากพบผู้ติด ซี วี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า และหวั่นว่าจะเป็นคลัสเตอร์ ซี วี สิบเก้า แห่งใหม่ของจชลบุรีโดยสำนักงานตลาดใหม่ได้สั่งให้หยุดขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ยังได้ประสานความร่วมมือไปยังสำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรีเพื่อทำความสะอาดภายในตลาด จนกว่าสถานการณ์การจะทุเลาลงแต่กลับมีประชาชนพูดกันว่าร้านค้ารอบตลาดใหม่ชลบุรี ยังเปิดขายกันอยู่แบบไม่กลัวเลยนั้นล่าสุดเมื่อว่า ห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้ไปสำรวจดูพบว่าภายในโครงอาคารของตลาดใหม่ ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าขายของแต่ประการใดแต่รอบตลาดที่มีพื้นที่ติดกับตลาดใหม่เช่นจากถนนสุขุมวิทจากร้านชอช้างช้างไก่สดเป็นถนนเข้าตลาดใหม่ยังมีพ่อค้าแม่ค้าตั้งร้านขายของสดเช่นหมูสดไก่สดผักสด และภายในซอยจากถนนมาจากเฉลิมไทยรวมทั้งริมถนนจากวัดน้อยมาตรงโค้งตลาดใหม่มาถึงทางเข้าวัดอุทยานนาที ก็มีพ่อค้าแม่ค้าตั้งของขายกันตลอดซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่มีคนขาย สอบถามทราบว่าก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดใหม่ที่มาตั้งร้านขายตรงนี้เพราะถือว่าไม่ใช่พื้นที่ตลาดใหม่ จากการสังเกตพบว่าบางรายไม่สวมหน้ากากอนามัยอีกด้วย นางเอ นามสมมุติหนึ่งในแม่ค้าตลาดใหม่ชลบุรีได้เปิดเผยว่าตนให้ความร่วมมือเพราะเห็นว่าจะมีการแพร่กระจายรอบใหญ่ จึงหยุดร้านตามประกาศของผู้บริหารตลาดใหม่เพราะถึงวันที่ สามสิบ พคควายนี้เท่านั้นวันที่ สามสิบเอ็ด พคควายก็เปิดขายได้แล้วแต่ทำไมร้านอื่นถึงไม่หยุดกันไม่กลัวแพร่กระจาย ซี วี สิบเก้า หรือยังไงผลตรวจวันที่ ยี่สิบสาม พ คอควาย ก็ยังไม่ออกมาเลยไม่รู้ว่าจะมีผู้ติดอีกกี่คนหากเอาไม่อยู่ได้หยุดยาวจะทำยังไงกัน หรือเขาอาจอ้างว่าไม่ใช่คำสั่งของราชการ ขอฝากถึงท่านผู้ว่าราชการจชลบุรีให้มาดูแลด่วนก่อนที่จะสายเกินไป โดยเฉพาะคนที่ไม่สวมแมสขายของตำรวจควรจับกุมดำเนินคดีเลย